เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวนะครับลูฟี่เกียร์ 5 นะครับทุกคนหรือลูฟี่ร่างเทพนิกะนั่นเองนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหา ID ดองเพชรนะครับต้องเว็บ Zombie Rush นะครับเป็นเว็บสุ่ม ID ดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush นะครับทุกคนเริ่มต้นขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสามารถสุ่มได้นะครับขั้นต่ำนะครับเพชร 1,000 ถึง 5,000 เพชรเลยนะครับทุกคนและยังมีโอกาสนะครับได้ตัวละครระดับ Legend นะครับทุกคนระดับ EX นั่นเองนะครับตัวละคร EX สามารถเข้าไปใช้บริการเข้าไปสุ่มกันได้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปสุ่มกันเลย บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมเล่นครั้งแรกนะครับทุกคนครั้งแรกจริงๆด้นสดไปเลยนะครับทุกคนแต่ผมก็ไปอ่าน skill มาแล้ว skill มันมีอยู่ประมาณ3 skill นะครับทุกคนมี skill 1นะครับแล้วก็ skill 2น่าจะใช้ได้2รอบนะมันเป็นแบบ skill หมัดยางยืดอะแล้วก็ถ้าใช้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนยักษ์นะครับทุกคนน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะมันเป็นตัวละครสายโล่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนได้3สายนะครับทุกคนถ้าเราไปดึงธงก็น่าจะเป็นสายวิ่งนะครับทุกคนถ้าเราไปสู้นะครับไปบวกกันนะครับในธงฝั่งศัตรูเราก็จะเป็นสายหมัดนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับทุกคนบอกเลยโอ้แหลกแหลกแหลก โอ้กระตุกจังวะดูเดี๋ยวผมดึง เนี่ยพอดึงปุ๊บมาเปลี่ยนเป็นสายวิ่งเลยคือดึงเร็วกันธงเพิ่มเกรดเนี่ยถ้าเราเพิ่มเกรดกันธงเนี่ยก็เพิ่มกันธงเร็วถ้าเราไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับสู้ในธงฝั่งศัตรูเราก็จะเป็นสายหมัดที่โคตรแรงนะครับทุกคน คิดดูแม่งโคตรโกงนะครับทุกคนเป็นตัวที่โคตรโกงแต่ผมสุ่มได้การันตีไอ้บ้าเอ๋ยเรามาดูกันหมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้าติดเนี่ยครับติดสถานะไฟช็อตนะตี โอ้โหแรงอยู่ถือว่าแรงอยู่ อ่ะหมัดคนยักษ์นี่ไงหมัดยางยืดนะมันจะเปลี่ยนเป็นคนยักษ์นะครับแล้วก็กด skill 2ได้2รอบ มันจะเป็น skill นี้แทน กระทืบกระทืบไคโด เป็นไงเหมือนในอนิเมะปะเหมือนในอนิเมะปะ ยังไงตีตีตีโอ้โหไคโดหลบได้ โอ้เดี๋ยวเจอสายฟ้า หมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้ายางยืดหมัดสายฟ้ายางยืดเนี่ยติดสถานะไฟช็อตติดสถานะไฟช็อตตีตี ตีตีตีธรรมดาก็ตายไปโอ้เกมกระตุกมากนะครับทุกคน คือเอฟเฟกต์มันอลังการหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเกมกระตุก <laughs> น่าจะใช่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ตอนนี้น่าจะลื่นแล้ว เราไปดึงธงนะครับดึงธงเร็วอ่ะโอ้ผมไปเหยียบฟองสบู่จบแล้วโอ้ใครดู โอ้โหสู้กันนัวจัดใส่นัวครัวซองกันจัดเลยใส่นัวครัวซองกันจัดเลยใส่นัวครัวซองกันจัดเลย ยังไง สายฟ้าไปแดก บิ๊กมัมโดนไฟช็อตนะครับโดนไฟช็อตแล้วก็ตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปเนี่ยนะครับเราอยู่ในธงฝั่งศัตรูดูสังเกตดีๆผมกลายเป็นสายหมัดนะเดี๋ยวรอผมดึงธงดึงธงก็เป็นสายวิ่งนะครับทุกคนคือทำทุกอย่างแบบครบเครื่อง หลบมาก่อน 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 ดึงธงไปก่อน ดึงธงเร็วนะครับดึงธงเร็ว เฮ้ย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  โอ้โหเกือบตาย เอาหมัดสายฟ้าไปกิน เอาหมัด สายฟ้าไปกิน แล้วก็คนยักษ์กระทืบบิ๊กมัมโอ้โหมันหลบได้คนดูมันหลบได้เฮ้ย ไปแล้ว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  เฮ้ยไปแล้วหนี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 โอ้โห เกือบตุย เกือบตุยนะครับคนดู โอ้โหมีเพิ่มเลือดไหมนี่ เฮ้ยทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะทำไรอ่ะลูฟี่ เดี๋ยวเจอผมสวนหมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้ายางยืดโอ้โหโคตรแรงโอ้ต้องดึงธงก่อนต้องดึงธงก่อน เออจะแพ้จะแพ้จะแพ้โอ้ทีมไม่เอาอะไรเลยทีม นี่ไงดึงธงเร็วอยู่ดึงธงเร็วอยู่ ไปกันต่อ โอ้ใครนี่ใครดู กระทืบแม่งหรอกกระทืบแม่งหรอกโอ้โห แพ้ว่ะคนดูผมแพ้ว่ะแต่ตัวมันคือตัวมันเหมือนจะเล่นยากนะครับแต่เล่นสนุกอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเกม2นะว่าจะเป็นไงเกมแรกคือกระตุกจัดนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนและเราก็มาต่อกันในเกมที่2นะครับผมลืมบอกไปนะครับในเกมแรกนะครับตัวละครนี้นะครับมีเคาน์เตอร์ด้วยนะมี skill counter ด้วยการกด skill 1ค้างไว้นะครับเนี่ยมันจะเป็นการเคาน์เตอร์รอศัตรูมาโจมตีนะครับเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะเด้งยางยืดใส่แบบนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องสุดๆนะครับทุกคนทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะดึงธงกันธงนะครับหรือว่าจะโจมตีศัตรูนะครับทุกคนฟื้นฟูเลือดมี stun มีทุกอย่างมีเคาน์เตอร์นะครับทุกคนเป็นไงคือสุดจัดๆนะครับทุกคนทำได้ทุกอย่างในร่างเดียวนั่นเอง เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า อะไร จะบอกนะว่าเกมไวอีก มาถึงแล้วก็หมัดสายฟ้าเลยหมัดสายฟ้าไปก่อนถ้าไม่ stun มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะล้มนะครับ แล้วก็หมัดยางยืดยังไงเปลี่ยนเป็นคนยักษ์แล้วก็กระทืบต่อโอ้ผมลืมว่ามันมีเกาะ ตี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  ยังไงใครดู ยังไง ตีตีตีKO ไปหนึ่งตัว KO ไปหนึ่งตัวโอ้โหไคโดเยอะจัดไคโดเยอะจัด ไคโดเยอะจัด หมัดสายฟ้าหมัดสายฟ้า อ้าวไคโดไปไหนแล้ว อ้าวนี่อยู่นี่นี่เอง โอ้โหตายโอ้โหไคโดแรงจัด ก็บอกไว้ก่อนนะครับไอหมัดสายฟ้าเมื่อกี้นะครับก็คือว่ามันโจมตีไม่สนสิ่งกีดขวางด้วยนะหมัดสายฟ้าแบบว่าถ้าศัตรูนะครับเป็นแบบพวกเช่นโดฟามิงโก้นะครับมันกลางใยแมงมุมอ่ะเราสามารถใช้ skill นะครับโจมตีทะลุได้เลยนะครับไม่สนสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับบอกเลยโคตรโหดโคตร god หมัดสายฟ้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย หมัดเนี่ยเป็นไงหมัดช้างหมัด elephant gun หมัดอะไรสักอย่างโอ้กระเด็นไปไกลมากนะครับคนดู กระเด็นตกไปข้างล่างเลยแรงด้วย แรงด้วย ดึงด้วย ดึงด้วย อ้าวมันไม่มานี่เหรอ มันไม่โดดนี่แล้วก็ดึงธงไป แล้วก็ดึงธงไปแล้วเราไปธงกลางเพราะว่ามันกำลังดึงธงกลางเราก็ไปธงกลางเพื่อไปกันธงยังไงมันดึงธงสำเร็จแล้ว ใครเอ่ย ใครเอ่ยโอ้โห ผมต้องดึงธงเหรอเนี่ยผมต้องเดินดึงธงเหรอเนี่ย มาบวกกันมาทำศึกยุทธหัตถีกันเถอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเจอกันอย่าเพิ่งหนีไปไหน อย่าเพิ่งหนีไปไหนหมัดสายฟ้าหมัดสายฟ้าเปียงไปก่อนช็อตไปก่อนช็อต stun ไปก่อนแล้วก็คนยักษ์กระทืบเท้าไปก่อนกระทืบเท้าไปก่อนวูแรงอยู่นะคนดู แรงอยู่นะทำไปเล่นไปตีตี หลบได้โอ้โห <laughs> โดนเบโลเบดนะครับ ดึงธงดีครับ8 วิคนดูดูคิดว่าดึงทันไหมเร็วมากนะครับดึงธงเนี่ยนี่ไงฮะ อุ้ยฝั่งมันก็ดึงว่ะโอ้โหจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูฟี่ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าไปฝึกฝนเล่นบ่อยๆบอกเลยว่าโหดโคตรโหดโคตร god แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ